ต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่า วิธีปั้นคนแบบโตโยต้านั่นเองนะครับ กุญแจสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ คือการฝึกให้คนคิดเป็นนั่นเองนะครับ เป็นหนังสือสำหรับผู้บริหารนั่นเองนะครับ เอาละครับ เขาบอกว่าหากบุคลากรเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นในการทำงานร่วม โดยรวมของบริษัทก็จะดีตามนะครับทำให้ผลประกอบผลประกอบการของบริษัทก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ เมื่อบุคลากรหรือคือผู้ผลิตสิ่งของหรือผู้ให้บริการ หัวหน้าจึงจำเป็นต้องผลิตบุคลากรให้มีความสามารถเป็นอันดับแรกก่อนนั่นเอง หัวหน้าที่ทำงานเก่งกับหัวหน้าที่สร้างลูกน้องให้เก่งขึ้นได้ต่างกันที่ หัวหน้าที่ทำงานเก่งเนี่ยมักจะให้ลูกน้องทำ ทำงานตามคำสั่งนะครับ โดยไม่ต้องให้ลูกน้องคิดเอง ลูกน้องจึงไม่เก่งขึ้นสักทีนะครับ ส่วนหัวหน้าที่สร้างลูกน้องให้เก่งขึ้นได้เนี่ยมักจะให้ลูกน้องเนี่ยทำงานตามกระบวนการทำงานนะครับ เวลาที่ลูกน้องพนักงานเราเนี่ยเผชิญกับปัญหา หัวหน้าก็จะไม่บอกคำตอบให้ควรทำอย่างไรนะครับ แต่จะกระตุ้นให้ลูกน้องคิดคำตอบให้ได้นะครับ และ จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำได้สำเร็จและเก่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งผมใช้กระบวนการนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าที่ได้แต่ออกคำสั่งนะครับ และเอาผลงานมาเป็นของตัวเอง หรือเป็นหัวหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบนะครับ ลูกน้องก็จะเลียนแบบพฤติกรรมของคุณนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้าที่ทำงานอย่างจริงจัง และปรับปรุงพื้นที่ที่ปฏิบัติงานให้ดีขึ้น ลูกน้องก็จะตั้งใจทำงานเหมือนกับคุณอย่างแน่นอน หน้าที่สำคัญของหัวหน้าคือต้องค้นหาข้อดีและ ความถนัดของลูกน้องนะครับ อีกทั้งยังต้องหาพื้นที่ให้เขาใช้ความสามารถได้ด้วยนั่นเอง สิ่งที่หัวหน้าต้องทำไม่ได้ มีแต่สร้างผลงานที่ชี้วัดด้วยตัวเลขเท่านั้นนะครับ แต่ต้องฝึกฝนลูกน้องให้เก่งขึ้นด้วย นี่เป็นผลงานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง สิ่งสำคัญคือหัวหน้าไม่ควรให้คำตอบตั้งแต่แรกครับ ในทำนองว่าทำแบบนี้สิ ทำแบบนู้นสิ แต่ควรให้ลูกน้องคิดหาคำตอบของตัวเองนะครับ เมื่อลูกน้องคิดอย่างจริงจังจนปรับปรุงการทำงานได้สำเร็จ ลูกน้องก็จะเกิดความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และเติบโตยิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ลูกน้องที่เอาแต่ทำตามหัวหน้าบอกเพียงอย่างเดียว เมื่อพบเจอแต่อุปสรรคนะครับ ก็เกิดจะล้มเลิกได้ง่ายๆนะครับ ผิดกับคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เมื่อพบเจออุปสรรค ก็จะเป็น แฟ้นหาวิธีต่างๆ จนกว่าจะทำมันสำเร็จเอง คนเรามักจะคิดหาคำตอบโดยอัตโนมัติครับ เมื่อมีคนตั้งคำถามนะครับ แต่เมื่อมีคนบอกคำตอบที่ถูกต้อง เราจะไม่คิดไปมากกว่านั้นแล้วนะครับ ไม่มีลูกน้องคนไหนอยากทำงานกับหัวหน้าประเภทที่สั่งว่าทำตามที่บอกก็พอนะครับ หัวหน้าจึงต้องทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าได้ดึงความรู้ที่มีอยู่ในหัวของเขาเนี่ยมาใช้และลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ถูกบังคับให้ตามคำสั่งเท่านั้น แต่ลูกน้องจะรู้สึกสนุกสนานกับทำการทำงานมากขึ้น หากหัวหน้าให้ลูกน้องทำสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไม่ใช่ทำสิ่งที่หัวหน้ากำหนดให้นะครับ ลูกน้องก็จะเกิดความรู้สึกอยากทำงานร่วมกันกับหัวหน้ามากขึ้น การไม่บอกคำตอบจึงเป็นวิธีสอนอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง ถึงจะบอกให้ลูกน้องคิดหาคำตอบเอง แต่หัวหน้าก็ต้องมีคนมีคำตอบของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ให้ลูกน้องหาคิดหาคำตอบเพียงอย่างเดียว หัวหน้าต้องสอนให้ลูกน้องรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ หรือเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ แล้วลูกน้องก็จะได้เรียนรู้และเก่งขึ้นนั่นเอง หากหัวหน้าไม่สอนวิธีคิดครับ ลูกน้องก็จะไม่สามารถตัดสินใจและทำงานด้วยตัวเองได้นะครับ ส่งผลให้องค์กรต้องพึ่งพาหาคนเก่งที่คนไม่กี่คน หรือคนเก่งที่ไม่กี่คนที่สามารถตัดสินใจและทำงานได้ดีขึ้นนั่นเอง หน้าที่สำคัญของหัวหน้าคือต้องค้นหาข้อดีข้อเสียนะครับ ความถนัดของลูกน้องนะครับ อีกทั้งต้องหาพื้นที่ให้เขาเนี่ยได้ใช้ความสามารถแบบตรงนั้นเลยนะครับ หัวหน้าที่เอาแต่ตั้งเป้าหมายนะครับ และใช้วิธีกดดันลูกน้องให้ทำงานให้ได้ตามเป้าหมายนั้นอาจจะเป็นอาจจะใช้ได้ผลเพียงระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ อีกทั้งยังทำให้ลูกน้องเนี่ยรู้สึกไม่พึงพอใจนะครับ จนไม่อยากเคารพนับถือ เมื่อเป็นแบบนี้เป็นเช่นนี้ครับ ตัวหัวหน้าเองนั่นแหละที่จะลำบากเมื่อต้องเผชิญกับปัญหา เพราะลูกน้องจะไม่ให้ความร่วมมือ และอาจจะพูดใส่ว่าไม่อยากทำงานกับหัวหน้าแบบนี้นั่นเอง หัวหน้าควรให้ความใส่ใจลูกน้องครับ และอธิบายความสำคัญของงานให้ลูกน้องเนี่ยได้รับรู้นะครับ อีกทั้งควรลงมือทำให้ลูกน้องเนี่ยได้ดูเป็นตัวอย่าง และลูกน้องก็จะลงมือทำตามทันทีนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าหน่วยงานของเราไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานขนาดเล็กหรือองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ล้วนมีปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยกันทั้งนั้น การฝึกให้ลูกน้องให้ได้แก้ไขแก้ปัญหาเปรียบเสมือนกับเวทีฝึกฝนลูกน้องให้ดีที่สุดนะครับ เมื่อมีปัญหาไม่ใช่แค่แก้ปัญหานะครับ แต่เป็นแต่การที่ไม่แก้ไขปัญหาคือปัญหาอีกนะครับ ดังนั้นโตโยต้าหัวหน้าจึงให้ลูกน้องเนี่ยแก้ไขปัญหา ทุกวันนี้ครับ เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยได้เรียนรู้และเก่งขึ้นเรื่อยๆเอง ถึงแม้งานจะยุ่งมากครับ แต่งานที่ไม่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ก็ถือว่าไม่เป็นการทำงานนะครับ ดังนั้นหัวหน้าต้องให้ลูกน้องคิดว่าควรทำงานอย่างไร จึงจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าได้ เมื่อเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ หัวหน้าจำเป็นต้องให้ลูกน้องเนี่ยค้นหาสาเหตุ และปรับมุมมองแก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ไม่ใช่เอาแต่ตำหนิเพียงอย่างเดียว แทนที่จะเอาแต่สั่งว่าทำแบบนี้สิทำแบบนู้นสิ หัวหน้าควรอธิบายให้ลูกน้องเข้าใจครับ เช่น หากใช้วิธีนี้คุณก็จะทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วลูกน้องก็จะลงมือทำตามคำสั่งคำแนะนำของหัวหน้านั่นเอง สิ่งสำคัญคือหัวหน้าจำเป็นต้องรู้จักลูกน้องก่อนนะครับ แล้วหาโอกาสพูดคุยให้เข้าใจมากขึ้น เข้าใจความคิดของกันและกัน ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เป็นกฎที่ดี หัวหน้าควรเข้าไปรอในห้องประชุมก่อนเริ่มประชุมสักสิบนาที แล้วชวนลูกน้องที่เข้ามาประชุมพูดคุยเรื่องทั่วไป การทำแบบนี้จะช่วยบรรยากาศผ่อนคลายลงนะครับ ลูกน้องจะจึงจะพูดแสดงความคิดเห็นได้ง่ายขึ้น แทบหัวแถมหัวหน้าเนี่ยยังจะได้ฟังความคิดเห็นที่แท้จริงของพวกเขาด้วย คำชมจะไร้ความหมายครับ หากหัวหน้าไม่รู้ว่าลูกน้องต้องการให้ชมเรื่องอะไรนะครับ หรือคิดแค่ว่าพูดชมอะไรก็ได้แล้วลูกน้องจะพัฒนาขึ้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับหัวหน้าจึงต้องการความความต้องการของลูกน้องเสียก่อนนะครับ ต้องรู้ความต้องการของลูกน้องเสียก่อนนะครับ แล้วค่อยพูดชมออกไป ถ้าลูกน้องต้องการเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบจึงพยายามเก็บสิ่งของให้เป็นที่เป็นทางนะครับ ลูกน้องก็หัวหน้าก็ควรชมเรื่องที่เขาจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบนะครับ หัวหน้าจะพูดชมเรื่องอื่นด้วยก็ได้นะครับ แต่ควรชมเรื่องที่ลูกน้องต้องการให้ชมมากที่สุดเป็นอย่างแรก เรื่องไหนที่ควรตำหนิครับ ลูกน้องต้องตำหนิอย่างจริงจังนะครับ เรื่องไหนที่ควรพูดชมหัวหน้าก็พูดชมอย่างเต็มที่ เวลาที่ลูกน้องกลุ้มใจลูกน้องหัวหน้าเนี่ยต้องคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆเขานะครับ หัวหน้าแบบนี้ต่างหากที่ลูกน้องเนี่ยอยากทำงานด้วยนั่นเอง หัวหน้าต้องการให้ลูกน้องเนี่ยพัฒนาขึ้น ต้องอย่าแยแสทำเป็นไม่เห็นเรื่องที่สมควรจะตำหนิอย่างเด็ดขาดนะครับ อาจจะมีคนเข้าใจผิดว่าหัวหน้าจะต้องพูดชมเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ลูกน้องเนี่ยพัฒนาขึ้น แต่อันที่จริงแล้วครับ การตำหนิก็ถือเป็นหน้าที่สำคัญของหัวหน้าเช่นกัน นี่คือประเด็นที่สำคัญของหนังสือนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่เรียกว่าฝึกความเป็นผู้นำมากเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กด subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันทุกคนนะครับ ขอให้สนุกกับชีวิตครับ แล้วก็มีความสุขอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ รักท่านฟังทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ สิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น สิ่งที่สัมผัสได้และไม่ได้นะครับ สิ่งที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตผมและผ่านออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหรือสิ่งของขอบคุณมากครับที่ทิ้งบทเรียนมากมายราคาแพงและหลายๆอย่างนะครับทำให้ผมแข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับจินตนาการจิตใต้สำนึกจิตสำนึกนะครับจักรวาลและกาแล็กซี่นะครับทุกคืนความถี่เลยนะครับขอบคุณทุกๆอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความมั่นคงมั่งคั่งนั่นเองนะครับขอบคุณไปถึงพลังงานที่เล่าเงินนะครับที่ไหลเวียนในตัวผมถึงแปดพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและทองหลายพันตันเลยทีเดียว